Zoo nkauj kawg Nuv Di.
And the other one at the food zone in front of the garden. If you are in need of carts or wagons, they are
เออ ไอน้ำมันอยู่ตรงนี้อะลูก ไป ลูกไปยืนอยู่ตรงนั้นสิ
เดี๋ยวพ่วงมาสิ ถ่ายรูปเซ็งนี่ลูกอะ
เนี่ยแม่จะถ่ายรูปหนูดีกับลูกอะเนี่ย ไม่อยากถ่ายเหรอ
ป้ายบอกว่า
เนี่ยพ่อไป
ป้ายบอกว่าอะไรนั่นน่ะ
ห้ามนั่ง
ห้ามนั่ง
แม่บอกว่าให้ไปตั้งใจเรียนหนังสือจะได้อ่านป้ายออก เห็นไหม ห้ามจับเนี่ย Do not touch เนี่ย
น้องห้าม touch
เออ Do not touch เนี่ย เออ อันนี้ Don't sit.
อันนี้ทำเหมือน อันนี้เหมือนเส้นไม้กั้นเลยอะ
เออ เหมือนไม้กั้นเลยอะ พ่อเอาหนูดีลงก็ได้นะ
และเกิดอันตรายกับตัวท่านได้ค่ะ ท่านใดที่จะใช้ห้องน้ำ
เราขึ้นข้างบนนี่สิ ไป
ไม้ใหญ่หรือต้นอวตารค่ะ และที่สองบริเวณโซนอาหารด้านหน้าสวนค่ะ
ไป
และหากท่านมีบริการที่กองอำนวยการการจัดงาน บริเวณประตู 2 ค่ะ
This is an attention call from the Information Center of King Rama IX 82nd Birthday Anniversary Memorial Park.
หนูดี โอ้ สวย สวยๆ อ่ะ หนูดีสวยๆ พี่ไปนั่งกับหนูดีไป พ่อ เอา หนึ่ง สอง สาม เอา เซ้งไปด้วยลูก หนึ่ง สอง สาม มันไม่มีผึ้งแล้วตอนเนี้ย หนูดียังนั่งเลย หนึ่ง ไปอยู่ที่ตักพ่อ ไป เนี่ย ลูกก็ยืนอยู่ตรงนี้ไง พ่อ พ่อ ตก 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 หนูดี หนึ่ง สอง สาม ไป เออ สวยๆ หนูดีสวยๆ ก็ใช่ ดี ดีสวยๆ ดอกไม้สวยๆ เห็นไหม นี่ ดอกไม้สวยๆ ดีสวยๆ ไปเดินเล่นตรงไหน ลูกให้ไปตรงไหน โอ้ ตรงไหนอะ เธอไม่ไปเดินตรงนี้หรอ
เราไปทางนี้ไป
ไปทางนี้
จะได้เย็นเนี่ย
จะได้เย็น ตรงนั้นมันร้อน ไปทางไหน ไปทางไหน เธอจะหลับแล้วเหรอ เหรอ เธอก็เลยงอแงเหรอ ใช่ไหม
ประชาสัมพันธ์จากจุดประชาสัมพันธ์ภายในสวนเฉลิมพระเกียรติ 82 พรรษา
ไปก่อนเลย เดี๋ยวพ่อแม่ทำ
ส่วนจังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
แม่ถ่ายรูปสวยๆ เนี่ย
กรุณานักท่องเที่ยวทุกท่าน งดนำอาหารและเครื่องดื่มเข้ามารับประทานภายในบริเวณสวน ห้ามสูบบุหรี่หรือ
Phoj ntawm ko rau pem nuav.
ห้ามนำสัตว์เลี้ยงเข้ามาสู่
ไอ้หนูดี meb nyob tom nuav kuv thaij duab meb pas. เดี๋ยวโตขึ้นมันจะได้ดู มา มา พ่อ Los tsis muaj duab na.
เนื่องจากอาจเกิดความเสียหาย และเกิดอันตรายกับตัวท่านได้ค่ะ ท่านใดที่จะใช้ห้องน้ำ เรามีบริการสองจุด จุดที่หนึ่ง ภายในสวน ซึ่งจะอยู่หลังต้นไม้
ไปได้แล้ว
หรือต้นอวตารค่ะ และจุดที่สองบริเวณโซนอาหารด้านหน้าสวนค่ะ
แม่ขอขึ้นข้างบนนี้แป๊บนึงก่อนนะ เดี๋ยวแม่ตามไป
ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่ มีไว้ให้บริการที่กองอำนวยการการจัดงาน
แม่
บริเวณประตู 2 ค่ะ
This is an attention call from the Information Center of King Rama IX 82nd Birthday Anniversary Memorial
Nkauj kawg lawm.
Provincial Administrative Organization. Please be informed that all kinds of outside food and drink are not allowed to be brought into the park. Smoking cigarettes and vaping are not allowed in all areas. Please do not let any pets around. Instead, pull the place your pet in a proper wagon or stroller. Do not step in flower beds or walk across lawn areas. Avoid touching all decorative lights to prevent accidents that may cause you to injure
อยู่มุมนี้ ได้มุมนี้
<laughs>
สวยมากเลย Nkauj kawg.
Nkauj tiag. Saib cov duav zoo no. Dlai no nuav. Xoob pob tug. Do not touch. Nkauj tshaj, tso zoo.
Pom pom yus lub ntsej muag tag nrho. Pom pom yus lub ntsej muag tag nrho. Pom. Zoo nkauj kawg lawm Tseeb Mais.
โชว์ไว้เฉยๆ ขอดื่มด้วยได้ไหม ขอดื่มด้วยได้ไหม เนี่ย อันนี้ก็สวยเนี่ย อันนี้ชิงช้าเนี่ย ชิงช้าดอกไม้อะลูก สวยมากเลย เอ๊ะ หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม โอ้ หา หนูดีมาไม่ไหวแล้วเหรอลูก ฮะ อามาไม่ไหวแล้วเหรอ หนู หนู เหมือน หนู หนู โอ้ หมักเมา โอ้ โอ้
ดีแล้ว
โอ้ หมักเมา โอ้
มาปะเฮาที่ละ แม่ มันปะเฮาที่
โอ้ หมักเมา เฮ้ย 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 โอ้ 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 เออ ไซโอ แม่ขอดื่มนิดนึงได้ไหม มอบความสุข ได้ ได้นะ มอบความสุขชาก็ใช่ หนูดี yog koj mus khoov khoov pob na. โอ้ ลูกไม่ต้องไปตรงโน้นนะ เดี๋ยวตกน้ำนะ Ib tag no mus khoov khoov pob na. Phoj, koj tus tub coj mus laub pov tseg xwb, tsam no tsis haus li. Tom ko nrog mas mob na phoj na, tom ko yog pub na. Qaug mob na, qaug mob na, thas los a. Ntawm nuav mas qaug mas has tsis mob os. Tom pub tom ko qaug mob, txhob coj moog tom ko. แน่พี่ ทำไมเธอชอบเทอย่างนั้นน่ะ ขอดื่มหน่อย ถ้าลูกเทอะนะ ระวังหงายหลังอะพ่อ
สกปรกน้องไป
ดิ
สกปรกจ้าไป
ดิ
ไป ไป
พี่หันหน้ามาหน่อยพี่
ขึ้นต้นเลยไป
พี่นั่งกับพ่อสิพี่ พี่หันหน้ามาหน่อย พี่ พี่เธอไม่ต้องไปเก็บใส่ในนั้น ไปไม่ไปแล้วนะ ไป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  พ่อเราไปซุ้มโน่นนะ ตรงนี้มันก็ไม่มีแล้ว มันก็สุดนี่แล้ว แน่แน่ บอกว่าหมดแล้วก็ยังเททิ้งอยู่เนี่ย อะไรเนี่ย
ไม่ต้องให้กินนะ
เราไปตรงนั้นอะ ตรงนั้นอะมันสวย แล้วก็ไม่ร้อนด้วย ไปถ่ายรูปสวยๆ ตรงนั้น ตะกี้แม่ถ่ายได้เยอะมากเลย Ntxhais zoo tshuaj. ดี หันหน้ามา พ่อ Meb ywg kom kuv thaij duab meb ho. พี่หันหน้ามาพี่ พี่ หันหน้ามา ลูกเซ็ง จ้า ไป ไปโน่น ดีๆ สิ Thaum peb tsev peb tsam laib xuam li no mas haib tshaj. พี่ถ่ายรูปนี้ไหม ที่มีน้ำตกเนี่ยพี่ ที่นี่สวยนะพี่ หันหน้ามาสิพี่ พี่เซ้ง หันหน้ามาหาแม่หน่อย ครับ เอาอันนั้นออกสิ เอานั้นออกจะได้หล่อๆ เออ ไป
เอาแม่เรามาดูอะไรที่นี่
อันนั้นแม่น้ำลูก มาฝั่งนี้มา เออ ระวังเดี๋ยวตกลงไปนะ ไป ไป เราจะกลับแล้ว มา Meb tsis thaij duab. ไป เออ ขึ้นไปก่อน หาชิกุไป ฝั่งนี้มันจะร้อน ลูกถ่ายรูปสวยๆ นี้ได้ไหมอ่ะ ไป
ทางนี้มันไม่ใช่เนี่ย ไป ก็จะเดินแบบนี้แหละ
อะไรเนี่ย แล้วทำไมไม่ใส่เนี่ย แม่ไม่เข้าใจเลย รองเท้ามันเป็นอะไรอ่ะ ใส่สิ เธอไม่ใส่พื้นมันร้อนอ่ะ ไป ใส่ไป เดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนที่รถ เปลี่ยนคู่ใหม่ไป เออ ไป
มันเจ็บ
มา เนี่ย ตรงเนี้ยมันมีเนี่ย มันต้องใส่อ่ะ แล้วค่อยๆ เดิน ไป ค่อยๆ เดิน Zoo nkauj kawg nkaus cov dos. ดี พ่อเอาไอ้ดีหันมาหน่อยสิ ไป ไปลูก ไป เนี่ยเข้าตรงนี้ก็ได้เนี่ย เข้านี่
เราไปอยู่ตรงนั้น นี่กินเลย
เนี่ยอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ลูก ตรงเนี้ยสวย เนี่ย ยืนตรงเนี้ย ไป
ทางนี้มันไม่ใช่เนี่ย ไป ก็จะเดินแบบนี้แหละ
อะไรเนี่ย แล้วทำไมไม่ใส่เนี่ย แม่ไม่เข้าใจเลย รองเท้ามันเป็นอะไรอ่ะ ใส่สิ เธอไม่ใส่พื้นมันร้อนอ่ะ ไป ใส่ไป เดี๋ยวเราค่อยไปเปลี่ยนที่รถ เปลี่ยนคู่ใหม่ไป ไป
มันเจ็บ
ไป เนี่ย ตรงเนี้ยมันมีเนี่ย มันต้องใส่อ่ะ แล้วค่อยๆเดิน ไป ค่อยๆเดิน Zoo nkauj kawg nkaus cov dos.
เอาแม่มาสิ แม่
ดี พ่อเอาไอ้ดีหันมาหน่อยสิ ไป ไปลูก ไป เนี่ยเข้าตรงนี้ก็ได้เนี่ย เข้านี่
เราไปอยู่ตรงนั้น นี่กินเลย
เนี่ยอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวแม่ถ่ายรูปให้ลูก ตรงเนี้ยสวย เนี่ย ยืนตรงเนี้ย อันนี้ถ่ายได้
อันนี้ป้ายบอกว่าห้ามถ่าย
ฮัลโหล
เฮ้ย เฮ้ย อย่าป้ายห้ามถ่าย แม่ แม่ แม่
ไหน
เนี่ย ป้ายบอกว่าห้ามถ่าย
ตกแต่งตามจุดต่างๆ เนื่องจากอาจเกิดความเสียหาย และเกิดอันตรายกับตัวท่านได้ค่ะ ท่านใดที่จะใช้ห้องน้ำ เรามีบริการสองจุด จุดที่ 1 ภายในสวน ซึ่งจะอยู่หลังต้นไม้ใหญ่ หรือต้นอวตารค่ะ และจุดที่ 2 บริเวณโซนอาหารด้านหน้าสวนค่ะ และหากท่านมีความประสงค์ต้องการใช้รถเข็น
มันเจ็บมากเลยอะ เล่นหน่อยได้ไหมคะ
ได้ ได้ โอ้ ถ่านมันหมด ถ่านมันหมด
หลานน้องก็จะบอกทาง
ถ่าน นั่งตรงนั้น นั่งตรงนี้ นั่งตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนั้นมันไม่เห็นดอกไม้ นั่งนี่ นั่งตรงนี้ ตรงที่ดอกไม้บอกเขาเขียนว่าดอกผีเสื้อนั่นน่ะ นั่ง เออ นั่งตรงที่ป้ายนั่นน่ะ ที่ป้ายนั่นน่ะ เออ ลูกอยู่ตรงนั้นก็ได้ เดี๋ยวแม่อยู่ตรงนั้น ถ่ายมานะ สวยๆ นะ หนึ่ง สอง สาม เออ สวย เออ สวยสวย สวยมากเลย เออ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว มา หนูดีอยู่โน่น หนูดีเล่นอยู่ตรงโน้น
แม่ถ่ายรูปหน่อย
อ๋อ อยากถ่ายรูปเหรอ ไปยืนอยู่ตรงโน้น เดี๋ยวแม่ถ่ายให้ เออ ครับ โอ้ เก่งอ่ะ ว้าว ว้าว เอาหันหน้าด้วย บังแล้ว บังหน้าแล้ว ไอ้ขวดสีเขียวมันบังหน้าแล้ว ไป Yog pom tej pom yus lub ntsej muag tag nrho.